สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Bleach Immortal Soul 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 ของ x7game นะครับผม เปิดใหม่สดๆซิงๆนะครับผมเป็นเวอร์ชั่นฟรีเนาะสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้สบายๆนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละคร ที่ควรปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ สายฟรีสายเติมน้อย ห้ามพลาดนะครับผม อันดับแรกครับ ขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่ Setting ครับ เลื่อนมาที่แลกของรางวัล ก็จะขึ้นให้เรากรอกโค้ดเนาะ โค้ดไอเทมเราหาได้จากไหน ตรงนี้ครับผมโลโก้ x7game กดที่เข้าไป แล้วก็มาที่รหัสของขวัญครับ ของขวัญที่ได้รับ ตอนนี้ครับผมทาง x7game ได้ทำการแจกทั้งหมด3 gift code นะครับผมให้เรากดคัดลอกโค้ดได้เลย จากนั้นให้เรามากรอกที่ช่องตรงนี้ กดยืนยันนะครับ ให้เรานะผมกรอกโค้ด ให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมจะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครที่ควร หาและควรปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผม ตัวละครนะครับผมที่เราควรหาและควรปั้นนะครับ ใช้ได้ดีตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยก็คือ tier SSS นะครับผม 6 ตัวละครนี้นะครับ เก่งกว่าแทบทุกตัวนะครับผมบอกเลยครับผม 6 ตัวละครนี้สุดตึงนะครับ เราสามารถปั้นใช้ยาวตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับผม สามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น PVE PVP เล่นได้หมดนะครับ เอาง่ายๆก็คือ 6 ตัวนี้มันเทพที่สุดในเกมแล้วนะครับผม ถ้าใครนะครับผมมีอยู่ในทีมก็ปั้นใช้ยาวได้เลยนะแต่ผมแนะนำให้ทุกคน หาตัวละครตัวซ้ำนะผมอัพดาวด้วยนะครับแล้วก็ ทำการเลื่อนโค้งเลื่อนขั้นเนาะอัพเลเวลให้สูงๆไว้เลยนะครับถ้าใครจะปั้นใช้ยาวนะ ปั้นใช้ไม่มีผิดหวังครับผม ใช้ยาวยันจบเกมได้เลยนะครับ6ตัวละครนี้สุดตึงนะครับผม ต่อมาครับผม tier S นะครับผม tier S นะครับผม tier นี้นะครับมันก็เก่งนะแต่มันจะเก่งไม่เท่าพวก tier SSS นะครับผม ก็สามารถปั้นใช้ยาวได้เหมือนกันนะครับเล่นได้ทุกคอนเทนต์ทุกเนื้อหา PVP PVE เล่นได้หมดนะครับ แต่แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะอัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับ ถ้าตัวละครดาวไม่เยอะโคตรกากครับผมบอกเลยเกมนี้นะครับ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็หาตัวซ้ำมาเนาะอัพดาวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกระดับ UR หรือว่า SSR นะครับผม นะถ้าใครจะปั้นก็หาตัวซ้ำมานะครับ ต่อไปที่ A ครับผม ตัวละครใน tier นี้นะครับ มีทั้ง UR แล้วก็ SSR นะ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็ปั้นใช้ได้นะทุกคนแต่ต้องหาตัวซ้ำให้เยอะๆนะอัพดาวเยอะๆไปเลยนะครับ มันก็เล่นได้นะทั้ง PVP PVE นะครับแต่มันจะใช้ดีตอนต้นเกมถึงกลางเกมแค่นั้นนะ ถ้าจะใช้ยัน late game หรือว่าจบเกมไม่น่าไหวนะครับทุกคนนะครับ บอกเลยนะ พวก Tier S Tier SSS จะเก่งกว่านะครับ ไอ้พวก Tier A พวกนี้เนาะ แนะนำให้ใช้ตอนต้นเกมถึงกลางเกมก็พอแล้วนะครับไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวนะ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็ หาตัวซ้ำมานะครับอัพลงอัพดาวให้เยอะไปเลยนะ แล้วก็2 tier ด้านล่างครับผมนะ มันไม่ได้กากนะทุกคนนะบางตัวมันก็เก่งแล้วแต่สถานการณ์เนาะไม่ว่าจะตีบอสเนาะ PVP PVE มันก็เล่นได้หมดเลยนะ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราใส่โครงใส่ของเนาะแล้วก็ไอ tier ล่างสุดนะครับผม บางตัวมันก็เก่งนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ปั้นนะถ้าใครจะปั้นจริงๆก็ไปแนะนำ ปั้นพวก6ตัวของ tier SSS จะดีกว่านะครับผม ถ้าใครหาไม่ได้ก็หาตัวละคร tier S นะครับผมปั้นใช้ยาวก็ได้เหมือนกันนะครับ บอกเลยครับผมเกมนี้นะถ้าตัวละคร ดาวไม่เยอะนะผมโคตรกากนะบอกเลยนะครับถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็หาตัวซ้ำมาเนาะ ผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับผม ตัวละครที่เราควรหาและปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยก็คือ tier SSS ครับผม6ตัวละครนี้สุดตึงแล้วนะครับ ต่อไปครับผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้คูปองเงินสดเนาะเกมนี้มันจะแจก คูปอง648หยวนเนาะหรือว่าประมาณ 3,000 บาทไทยนะผมแจกทุกวันนะ สายฟรีสายเติมน้อยครับผม กดใช้ยับยับได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นคูปองเนาะตรงนี้แจกทุกวันนะครับ วิธีการใช้นะครับผมให้ทุกคน หาแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะให้ทุกคนนะผมในช่วงแรกเนาะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ให้เรานะครับผมไปเลือกแพ็คเติมครั้งแรกเนาะเราจะได้ ไอตัวนี้มานะครับไอตัวนี้ ไซตะนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ เกมนี้นะครับผมถ้าเรานะครับซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆเนาะมันจะได้รับแต้ม VIP ด้วยนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้คูปองเงินสดเลยละกันนะครับ ให้เราเลือกแพ็คได้เลยนะครับตัวอย่างผมจะเลือกเป็นแพ็ค128หยวนเนาะกดที่เข้าไป กดตรงนี้ขวามือนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมมันก็จะใช้คูปองให้เราอัตโนมัตินะครับตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยกดใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับผม0 บาทนะครับผมไม่ต้อง เสียเงินเติมเงินนะครับผม สายฟรีสายเติมน้อยนะครับบอกเลยครับผม เล่นฟรีๆนะครับกดชำระเงินได้เลยครับ เติมให้ดูนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่เลยได้รับ VP9 เลยนะครับ นี่ง่ายๆแค่นี้ครับผมสำหรับวิธีการใช้คูปองเงินสดฟรีนะครับผม ของทางค่าย X7 Game นะครับ บอกเลยเกมนี้ สายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้สบายๆนะครับผม แล้วก็ให้เรามาเปิดไอ้ตู้นี้นะครับมันจะมีตู้กิจกรรมอยู่เนาะตอนนี้นะครับ ตู้ อุคิออร่านะครับผมแล้วก็ไอ้คนนี้นะครับ ให้เราสุ่มให้ได้ อุคิโอร่ามาก่อนเนาะ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้นะครับเฮียรากุเนาะ สองตัวนี้มันก็ตึงเหมือนกันเนาะในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ให้เรา ไปหาพวกแพ็ค VP พวกนี้เนาะแล้วก็กดซื้อนะครับที่เป็นสิทธิพิเศษ VP พวกนี้เนาะ จะใช้หยกลุงในการซื้อเนาะแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ มันก็จะมีพวกแพ็คตัวละครอยู่เนาะนะครับมันจะให้เราปั้นไซตะนะครับ แล้วก็ปั้นได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควร หาและปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับผมแล้วก็สอนวิธีการใช้คูปอง เงินสดฟรีนะครับสำหรับเกม Bleach Immortal Soul ของทางค่าย X7 Game นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ